นี้ 11 มิถุนาดาวจันทร์ย้ายจันทร์ขยับรักขยี้เขาจะเริ่มมีใจแล้วนะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงความรักของคุณมีความสัมพันธ์กับดาวจันทร์ที่จะขยับขยายนะเคลื่อนย้ายในวันที่ 11 มิถุนายน 2568 เวลา 17:11 น.จากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูส่งผลให้เมื่อดาวจันทร์ขยับรักมันขยี้ใจมีโอกาสเหลือเกินว่าคนที่คุณเล็งๆไว้เขาจะเริ่มมีใจให้คุณนะ เสน่ห์จะมาออร่าจะเฟี้ยวฟ้าวนะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเห็นคุณแล้วรู้สึกว่า มีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้นะหรือว่ารู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมายาวนานมีโอกาสเหลือเกินว่าความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์นั่นเองโอ้นะ คือช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยดวงจันทร์ขยับทีรักขยี้ใจนะคนที่เล็งๆไว้มีใจแน่นอนนั่นหมายความว่าเสน่ห์ของคุณจะเข้าตานะจะหยิบจะจับจะทำอะไรในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยเสน่ห์ออร่าราศีจับเหลือเกินทำให้คนที่คุณเล็งๆไว้คนที่คุณแอบชอบคนที่คุณสนใจเขาจะได้รับพลังงานนี้แล้วเริ่มเปิดใจหรือมีใจให้กับคุณนั่นเองโอ้นะ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วอยู่ ในลัคนาราศีหรือวันเกิดดังต่อไปนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าเสน่ห์คูณไปอีก10เท่า100เท่า นะ อีก100เท่าพันเท่านะนะ ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูสิงห์มิถุนและก็กุมค่ะและคนที่เกิดในวันเสาร์อาทิตย์และก็อังคารนั่นเอง หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้และอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดดังที่กล่าวไปในข้างต้นนะต้องบอกเลยช่วงนี้เนี่ยพลังในเรื่องของเสน่ห์คูณ10คูณ100คูณพันเท่าทำให้คนที่คุณเล็งๆไว้เนาะหรือว่าแอบเฝ้าเพ้อเฝ้าฝันนะหรือว่าสนใจอยู่เนี่ยมีโอกาสว่าเขาจะเห็นคุณอยู่ในสายตามีคุณอยู่ในความคิดมีคุณอยู่ในใจมีโอกาสว่าเขาจะมีใจให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเลยนะ 11 มิถุนาถึง 14 มิถุนายนนะในช่วงเวลานี้เสน่ห์ของคุณจะเต็มพิกัดรุนแรงเร่าร้อนเล้าโลมหัวใจทำให้ใครได้ชิดใกล้ก็ต้องบอกเลยหลงไหลคุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคนที่แอบชื่นแอบชอบแอบชมนะคะก็มีโอกาสว่าจะเห็นพลังงานของเสน่ห์นี้หรือได้รับรู้พลังงานเสน่ห์นี้ของคุณแล้วก็เริ่มเปิดใจหรือมีใจให้กับคุณมีโอกาสว่าในช่วงเวลานับแต่นี้เป็นต้นไปเขาจะเห็นคุณอยู่ในสายตามีคุณอยู่ในหัวใจมีคุณอยู่ในความคิดแล้วมีโอกาสว่าอาจจะได้พิชิตใจกันอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะจ๊ะ นะ ใครแล้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ